ครับ
วันนี้มาพบกับพวกเฮาไอแอนทำโอนะครับวันนี้เฮาสิมารีวิววาว3ตัวเฮ็ดไหมนะครับ
ครับผม
หัวจะเฮ็ดเสร็จบ่โดนนะครับ
เดี๋ยวชมกันเลยครับผม
อีกสีส้มเลยนะครับเป็นวาวอิวอัน ติดผาลมนะครับ เคย รีวิวแล้ว ตอนแรกติดกระดาษเกลียวๆนะครับ อันนะ
เบิ้งหางเบิ้งหาง
อันนี้หางนะครับหาง
เบิ้งหู เดี๋ยวเบิ้งงานนะครับผม
จ้ะ นี่นะครับ
หางยาวนิดนึงครับ
หางยาว
เพื่อความสวยงาม จริงๆบ่ใส่หางก็ได้ครับผม
เทื่อแรกผมเรียนหลอนนะมันหลุดมือ ตกกันได้นะตกหน้าเพิ่นนะครับ ก็เลยอันไป นำมา ไปนำมา ติดอัน ผาลมเรือแล้วก็ติดวาวล่าไงนำนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเบิ้ง
ล่า
ปลาจุฬาอีก2ตัวนะครับผมตัวน้อย90เส้นตัวใหญ่125เส้นนะครับผมเดี๋ยว หำโอสีรีวิวให้เบิ้งนะครับ
อันนี้เป็น อันนี้เฮ็ดตัวอันนี้เฮ็ดเสร็จตัวแล้วแต่ มาถ่าย ดีๆให้ เบิ่งนะครับก็เล่นแล้วก็ขึ้น แต่ลักษณะก็ น่าสิติดขัดนิดนึงมั้งผมก็บ่ฮู้หรอก เพราะว่ามันอัน นี่แหละครับอันนี้ผมก็เฮ็ดจังซี่ ทั้งเบิดเลยนะครับว่าวจุฬา
เดี๋ยวเบิ้งงานนะครับลักษณะของงาน
อันนี้ข้างหลังนะครับ
อันนี้ของเป็นสูตรของไผ่หำโอนะครับผม
บักคาย ไม่เอากวนนะครับ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวนี้เป็นจุฬา90เส้นนะครับเดี๋ยวมือใดมีล่มเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ้งนะครับผม
อันนี้ก็ติดจังซี่ครับเฮ็ดจังซี่บางคนเขาก็อันเดี๋ยวนี้มาชนกันจังซี่ครับ อันนี้ มีธนูอยู่แต่มีเด็กหน่อยแถวบ้านมาซื้อนะครับเลย บ่มีอันนี้ ข้างหลังให้เบิ่งข้างหลัง
ครับผมนี่นะครับงาน เดี๋ยวเบิ้งตัวเฮ็ดล่าสุดเลยครับวันนี้ 125เส้น
ล่าสุด สุดเลยนะครับ
แล้วเมื่อวานครับผม
นี่ มาให้พี่น้องเบิ่งเลย สดสดสดตลอดเลยครับ
เดี๋ยวรอล่มนะครับสิรีวิวให้เบิ้ง
ก็ผาร่มอันนี้ก็เป็นผาเรือตั้งแต่ติดอันที่ว่าคลิปแลนวาวเรือไง
นะครับ
อัน ติดผาร่มสีน้ำเงินนะครับติดไป ย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อครับ ก็ อันนี้เป็นผาร่มเรือแล้วก็ติดอันนั้นวาวอีหนุ่มน้อยนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดคือกันเลยครับ เพราะว่า ผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับจังซี่ที่จังเขาเฮ็ดกัน
นี่ครับผม เบิ่งงานนะครับ
ก็เลยเฮ็ดจังซี่เลย
ตัวนี้ทรงสิเป็นแบบขาใหญ่ปีกใหญ่นิดนึงเพื่อลมแห้ง เพราะว่าก่อนอันนี้มันหักครับปีกหักไม่บ่ดี นะครับไม่ค่อนข้างสีอ่อน
นะครับ อันนี้มีธนูอยู่ครับเดี๋ยวผมสิมาแบ่งธนูให้ฟังด้วยครับอันนี้
ครับผม เดี๋ยวมือใดมีลมสีรีวิวให้เบิ่งนะครับ ทั้ง3ตัวเลยครับผม เดี๋ยวสีแกว่งธนูให้เบิ่งนะครับธนูอาจสิบ่ค่อยดีปานใดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงได้นะครับจังใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับ เพื่อจะได้เอาปรับปรุงแก้ไขนะครับผมเดี๋ยวฮัมโอสิแก้ให้เบิ่งนะครับ
ธนูตัวนี้ดีเปิ้นดีอยู่55เส้นนะครับ ส่วนขั้นดีอยู่ประมาณ125เส้นครับผม
อาจสิบ่เติร์ดปานใดนะครับผมตอนนี้กำลังแต่งอยู่ นะครับผม เจียวใส่ วาวจุฬา125เส้นนี่แหละครับผม
ซ้ำนี้นะครับ
<laughs>
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีส่ำนี้แหละครับฝาก กดติดตามกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำด้วยครับผมครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจนะครับผมแล้วก็ เอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อเฮ็ดเพจอื่นมา แล้วก็เฮ็ด คลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมสำหรับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย